สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งผักเฮือดเนาะ อันพามาดูต้นผักเฮือดแหก่อนนะเจ้า อันนี้ก็ต้นอยู่หน้าบ้านเฮานี่แหละเจ้า ของเฮานี่ยังบ่ผลัดใบนะเจ้า ถ้าผลัดใบแล้วเฮาก็จะมียอดอ่อนแบบนี้นะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องยอดผักเฮือดนะเจ้า วันนี้แม่จะมาแก๋งใส่กระดูกหมูเนาะ มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นนะเจ้า เฮาก็เอาผักเฮือดนะเจ้า มามัดเป๋นกำเป๋นกำ แล้วเฮาก็ตัดขั้วทิ้งนะเจ้า เอาเหลือแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ แล้วก็มาหั่นครึ่ง หั่นเกิ่ง หั่นก๋างนะ หั่นหยาบๆ นี่แหละเจ้า หรือว่าจะนวดก็แล้วแต่นะเจ้า ใผมักใผชอบเนาะ มาหน้าเต๋ากั๋นเลยนะเจ้า ตั้งหม้อจุดไฟนะเจ้า ใส่น้ำมันลงไป เอากระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า เอาพริกแกงลงไปคั่วเนาะ วันนี้เฮาจะคั่วหมูแหก่อนนะเจ้า <laughs> ค่อยแก๋งเนาะ คั่วหอมดีแล้วก็ใส่กระดูกหมูเฮาลงไปนะเจ้า หมูเป๋นของดิบของคาวเนาะ ต้องคั่วต้องรวนแหก่อนนะเจ้า แล้วค่อยเติมน้ำเนาะ อันนี้ก็คั่วได้ที่แล้วนะเจ้า เติมน้ำลงไปนะเจ้า แล้วเฮาก็แก๋งอ่อมทิ้งไว้จ๋นหมูเปื่อยก่อนเนาะ แล้วค่อยใส่ผักนะเจ้า เพราะหมูสุกยากเนาะเจ้า ปรุงรสด้วยกะปินะเจ้า ปลาฮ้าเนาะ ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ แก๋งผักแก๋งไม้นี่ต้องใส่ปลาฮ้านักๆ นะเจ้า มันจะแซ่บเนาะ ผงชูรสนิดหน่อยเนาะ เพิ่มรสชาติเนาะ หมูสุกหมูเปื่อยแล้วก็น้ำเดือดดีโบโละโบโละก็ใส่ผักฮี้ลงไปนะเจ้า ตี้บ้านฮ้องผักฮี้นะเจ้า บางพื้นที่ฮ้องผักเฮือดเนาะ มาคนหื้อมันยอบนะเจ้า แล้วก็ทิ้งไว้สักกำนึ่งเนาะ เพราะว่าผักฮี้ก็สุกง่ายนะเจ้า แต่ต้องแก๋งจ๋นสุกเนาะ ถ้าแก๋งบ่สุกผักจะฝาดนะเจ้า เปิ้นจะมีรสฝาดเนาะ ถ้าแก๋งสุกแก๋งเปื่อยแล้วเปิ้นก็จะมีรสเปรี้ยวนะเจ้า อันนี้ผักฮี้สุกผักฮี้เปื่อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะเจ้า เพราะแก๋งผักเฮือดนี่ก็ส้มนำนะเจ้า จะส้มอ่อมหล่อมนะเจ้า มะเขือเทศใส่ลงไปนะเจ้า มะเขือเทศนี่สุกง่ายเนาะ กำเดียวก็จะสุกแล้วเนาะ รอมะเขือเทศสุกนะเจ้า มาคนดูชิมรสชิมชาติ จ๋างหยังใส่ลงไปนะ ถ้าว่าจ๋างหยังก็ใส่ผักป้อมต้นหอมใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า หน้าต๋าแก๋งผักเฮือดเฮานะเจ้า แก๋งผักเฮือดฮ้อนๆ เจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า